สวัสดีครับ วันนี้มีดอกอัญชันมาให้ชมกันครับ อันนี้เป็นอัญชันดอกสีฟ้านะครับ อัญชันเท่าที่ผมทราบนี่มีอยู่ทั้งหมดสี่สีนะครับ มีสีฟ้าอย่างนี้ มีสีขาว สีน้ำเงินนะฮะ แล้วก็สีชมพูครับ อันนี้เป็นดอกสีสีฟ้านะครับ สีฟ้าส่วนมากเราจะเห็นเป็นดอกเดียวนะ ไม่ไม่ซ้อนนะฮะ หรือเกือบซ้อนแบบนี้นะครับ อัญชันเป็นไม้เถาครับ ไม้เถานี่ฮะ นี่ลักษณะของใบของเขานะฮะ ใบใบ นี่เป็นไม้เถานะฮะ อัญชันนี่สืบพันธุ์โดยการใช้เมล็ดนะครับ เวลาติดดอกแล้วก็ต่อไปก็ติดฝัก ฝักก็เจริญต่อไปนะฮะ พอฝักแก่ก็เป็นเมล็ดแข็งๆนั่นนะฮะ เอาเมล็ดไปเพาะก็ขึ้นขึ้นง่ายฮะ มีดินนิดหน่อยก็ขึ้นแล้วครับ เป็นไม้ที่ไม่ต้องดูแลอะไร ถ้ามีที่ให้เขาเลื้อยได้ยิ่งดีนะครับ นี่เขาจะเลื้อยไปเรื่อยๆนะฮะ ออกดอกตอนเช้านะฮะ บานอยู่ สองวันสามวันแล้วแต่นะครับ ก็จะโรยนะฮะ ดอกที่โรยก็จะเป็นดอกนี่ฮะ ให้ดูดอกที่โรยนะครับ อันนี้ดอกที่โรยแล้ว นี่ครับ แล้วต่อไปก็จะติดฝักนะฮะ นี่ครับ ก็นำมาให้ชมนะครับว่าเอออัญชันเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย มันมีอยู่หลายสีนะครับ สี สีฟ้านะครับ สีขาว สีชมพู แล้วก็สีน้ำเงิน ส่วนมากเราจะเห็นสีน้ำเงินนะครับ เนี่ย เอามาใส่สลัดกินกัน หรือว่าเอาไปต้ม นะครับทำเป็นน้ำดื่มได้นะครับ เอ่อเป็นน้ำสีออก สีน้ำเงิน พอบีบมะนาวลงไปก็จะเป็นสีม่วงเนี่ยนะฮะ ก็คือเนี่ยฮะ ดอกอัญชันนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่ง อย่างนะฮะ เนื้อหนึ่งชนิดของดอกอัญชันที่มาแนะนำให้รู้จักครับ